สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อ EP ที่ 3 กันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ เข้ามาวันที่ 5 ผมก็นอนเลยครับ ขอ sleeping ก่อนนะครับ ตื่นมาวันที่ 6 นะครับ ผมก็จะเอาไม้ slab นะครับ มาปูพื้น เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่กว้างให้ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมคิดว่าผมควรมีห้องเก็บของเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเลยครับ ผมก็จะมาเริ่มสร้างห้องเก็บของกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะสร้างเป็นขนาดเล็กนะครับ มันไม่ได้ ผมจะไม่เอาสร้างให้ใหญ่มากนะครับ เพราะเราจะเอาไว้เก็บของชั่วคราวครับ เพราะในอนาคตผมอาจจะสร้างใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ และนี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ ห้องเก็บของของผม มันสวยใช่ไหมล่ะ จากนั้นนะครับ ผมจะเอาสแลบนะครับ มาปิดบนหลังคาให้หมดเลยนะครับ แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราต้องย้ายของเข้าไปในห้องเก็บของของเรา เฮ้ย กว่าจะเสร็จมันทำผมแทบตายเลยครับ และนี่ครับ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากที่ผมขนย้ายของมาหมดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะกลับมาขุดวันบล็อกกันต่อนะครับ เพราะตอนนี้ทรัพยากรของเรามันน้อยมากเลยครับ หลังจากที่ผมขุดขุดไปนะครับ มันก็เจอตัวที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ มันคือ skeleton นะครับ ตอนนี้มันกำลังจะมาปะทะกับผมนะครับ แต่ผมก็สู้กลับครับ เลยเกิดการปะทะครั้งใหญ่นะครับ แต่ยังไงผมก็สู้มันไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะสอยมันตอนเผลอนะครับ และนี่ครับมันก็จะตุยจนได้นะครับ โอเคครับ หลังจากเราเปิดศึกกับ skeleton นะครับ เราก็จะมาขุดวันบล็อกกันต่อนะครับ ขุดไปขุดมามันก็เจอสุนัขจิ้งจอก และสุนัขจิ้งจอกมันก็หล่นไปแล้วครับ ตามมาด้วยหมีขาวนะครับ แล้วผมก็ขุดจนของมันเต็มตัวนะครับ ผมขออนุญาตเอาของไปเก็บในคลังผมก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมเก็บของจนเสร็จใช่ไหมครับ วันนี้นะครับวันที่ 6 เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เราขอนอนก่อนนะครับ ตื่นเช้ามาในวันที่ 7 นะครับ ผมคิดว่าผมจะมาขยายพื้นที่อีกหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาปลูกต้นโอ๊กใหญ่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินมาวางไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาต่อยาวๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เอาต้นสน เอ้ย ต้นอ่อนของต้นโอ๊กนะครับ มาปลูกไปเลยครับ และเดี๋ยวเราก็รออย่างเดียวครับ รอให้มันโตครับ ในระหว่างที่เราจะรอต้นไม้ให้มันโตนะครับ เราก็จะมาปูพื้นที่ว่างนะครับ ปูให้หมดเลยครับ อันแรกนะครับ ผมก็จะมาทำคอกงัวกันก่อนนะครับ แล้วผมก็จะทำไปทีละคอกก่อนก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็ถึงเวลาที่เราจะเอาขบวนสัตว์มาเข้าคอกใครคอกมันนะครับ เพราะเจ้าสัตว์ทั้งหลายแกจะได้ไม่ต้องไปอยู่อึดอัดอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ แล้วมันก็เป็นงานที่ยากที่เหนื่อยมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมเอาสัตว์ทั้งหลายมาเข้าคอกเสร็จนะครับ ผมก็เลยเอาของที่อยู่ในตัวผมทุกๆอย่างนะครับ เอาไปใส่ในกล่องก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ในคืนวันที่ 7 ผมก็ได้ไปนอนนะครับ ตื่นเช้ามาในวันที่ 8 นะครับ มันก็ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิมครับ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย